สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมนวันนี้ผมจะมาสปอยกับซีรีส์ที่มีชื่อว่ารูมรณะจากชุดซีรีส์สยองขวัญอาทิตย์อัสดงเป็นซีรีส์ที่ออกฉายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ และถ้าพวกคุณพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับเริ่มเรื่องที่คลิปของเบลหญิงสาวที่กำลังร้องไห้อย่างหนักและขอร้องอ้อนวอนแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อชัยแต่แล้วเขาก็กลับยื่นกรรไกรให้กับเธอและด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายพร้อมกับบังคับให้เธอนั้นตัดจุกนมของเธอทิ้งซะเบลที่ได้ยินอย่างนั้นจึงเกิดเสียใจเป็นอย่างมากแต่แต่ขอร้องให้เขาเห็นใจแต่แล้วชัยก็กลับไม่ยอมเธอจึงต้องฝืนใจทำตามที่ชัยบังคับทั้งที่เบลนั้นต้องทรมานและทนกับความเจ็บปวดนี้เอามากๆจากนั้นเบลที่กำลังเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะที่ผ่านมาเธอไม่คิดว่าชัยนั้นจะหลอกให้เธอรักแถมยังเอาคลิปที่เธอตัดจุกนมไปเผยแพร่ทางโซเชียลอีกจนทำให้เธอนั้นต้องอับอายและไม่สามารถรับตัวเองได้อีกแล้วเบลจึงตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงด้วยการกระโดดตึกจากชั้นดาดฟ้าลงมาทันที ทำให้สภาพศพของเธอนั้นดูแล้วน่าสยดสยองเป็นอย่างมากเพราะนอกจากหน้าของเธอที่เละตาของเธอก็ยังถลนหลุดออกมาอีกด้วยแต่ทันใดนั้นเองก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาดูที่ศพพร้อมกับทำสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนเป็นอย่างมากเมื่อเธอเอานิ้วจิ้มลงไปที่รูโบของฝั่งที่ลูกตาเบลหลุดออกมาตัดมาที่งานปาร์ตี้ ชายหนุ่มสองคนที่กำลังมองสาวและยืนคุยกันอยู่สองคนนี้นั้นมีชื่อว่าชัยกับโอม โอมนั้นก็ได้ถามชัยว่าเจอคนที่ถูกใจสำหรับคืนนี้แล้วหรือยังชัยก็ได้ตอบไปว่าเจอแล้วแต่โอมที่ยังไม่เจอนั้นก็ได้เซ้าซี้ถามชัยว่าคนไหนเพื่อที่เขาจะได้ไม่จีบทับลายกันพร้อมกับถามชัยต่ออีกว่าถ้าวันหนึ่งเราสองคนชอบคนเดียวกันมึงจะทำยังไงชัยที่มีสีหน้าไม่ค่อยพอใจกับที่โอมถามสักเท่าไหร่จึงตอบกลับมาว่ากูว่าไม่เพราะกูจะหลบทางให้กับมึงจากนั้นเขาก็เดินออกไปทันทีแต่แล้วไม่นานชัยก็ได้พบกับสาวสวยที่สวมเดรสสีดำรัดรูปที่พยายามส่งสายตาเชิญชวนให้ชัยนั้นมาดวลเหล้ากับเธอเธอคนนี้นั้นมีชื่อว่าไหม ชัยที่เห็นดังนั้นจึงตอบรับคำเชิญและเข้าดวลเหล้ากับเธอในทันทีตัดมาที่โอมที่กำลังมองสาวผมยาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่คนเดียวเมื่อเข้าไปสังเกตดูใกล้ๆถึงได้รู้ว่าเธอนั้นกำลังมองรังผึ้งอยู่โอมเห็นอย่างนั้นจึงเอ่ยแนะนำตัวและถามออกไปว่าทำอะไรอยู่ล่ะครับหญิงสาวจึงได้แนะนำตัวกลับพร้อมกับรอยยิ้มว่าเธอนั้นชื่อดาวแต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามที่โอมถามว่ากำลังทำอะไรอยู่เมื่อโอมเห็นว่าดาวยอมคุยด้วยจึงขอยืนอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะหาโอกาสทำความรู้จักกับดาวให้มากขึ้นเพราะเขานั้นเกิดรู้สึกชอบผู้หญิงคนนี้เขาให้แล้วตัดมาที่ชัยกับไหมที่กำลังนั่งคุยกันอยู่สองต่อสอง ไหมเธอก็ได้แนะนำตัวให้ชัยรู้ว่าเธอนั้นชื่อไหมแต่ตัวของชัยนั้นกลับบอกว่าตัวเขาเองนั้นชื่อน็อตใช่ครับเขาไม่ได้บอกชื่อที่แท้จริงของเขากลับไปจากนั้นทั้งสองก็ได้นั่งคุยกันอย่างถูกคอพร้อมกับชัยที่ยกแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มและบอกกับไหมว่าถ้าคอแข็งจริงก็ให้ดื่มจนหมดแก้วไหมที่ยอมเล่นด้วยโดยที่เธอนั้นไม่รู้เลยว่าชัยได้วางแผนอะไรไว้กับเธอ ชายสวมเสื้อคลุมแขนยาวพร้อมกับหมวกที่พยายามปกปิดใบหน้ากำลังลากร่างของไหมหญิงสาวที่หมดสติขึ้นมายังที่ห้องนอนของเธอและชายที่ลากเธอมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาก็คือชัยนั่นเองหลังจากที่วางไหมลงบนที่นอนชัยเขาก็ได้เดินสำรวจห้องของเธอในทันทีและได้เจอกับรูปรูปหนึ่งบนหัวเตียงจึงหยิบขึ้นมาดูถึงได้รู้ว่าไหมนั้นมีน้องชายอีกคนชายที่มองแล้วได้แต่ยิ้มมุมปากพร้อมกับวางรูปไว้ข้างๆไหมจากนั้นเขาก็ได้หยิบบัตรประชาชนของเธอจากกระเป๋าตังค์มาวางไว้ข้างๆรูปที่วางไว้ก่อนหน้า แล้วชัยก็หยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมาพร้อมกับถ่ายรูปทุกอย่างที่เขาจัดเตรียมไว้ทั้งรูปของไหมกับน้องชายรูปบัตรประชาชนรูปของไหมและรูปของเขากับไหมและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตั้งกล้องถ่ายคลิประหว่างที่มีอะไรกับไหมในขณะที่ไหมนั้นยังเมาไม่ได้สติไว้อีกด้วย จากนั้นชัยก็ได้นำคลิปของไหมที่เขาถ่ายมาอัปโหลดไปยัง Dark Room เว็บไซต์ที่เขากับโอมได้ทำขึ้นมาร่วมกันเพื่อนำคลิปลามกต่างๆที่ได้ลงมือถ่ายมาด้วยวิธีการที่เลวทรามทุกรูปแบบอัปโหลดลงไปเพื่อที่เขาจะได้เก็บเงินคนเข้ากลุ่มหารายได้ให้ตัวเอง จากนั้นไม่นานก็มีข้อความเด้งขึ้นมาว่ามึงรู้ข่าวเบลฆ่าตัวตายหรือยังชายที่มีสีหน้าไม่ค่อยดีหลังจากที่ได้อ่านข้อความและได้นึกถึงคลิปที่เขาบังคับให้เบลทำตามที่เขาสั่งนึกถึงเบลที่พยายามร้องไห้ขอร้องอ้อนวอนเขาในวันนั้นพร้อมเลือดที่ไหลออกมาอย่างมากมายที่เขานั้นเป็นสาเหตุตัดมาที่ดาวกับโอมขณะกำลังยืนเลือกเค้กกันอยู่ในร้านกาแฟแห่งหนึ่งระหว่างกำลังจ่ายตังค์โทรศัพท์ของโอมก็ดังขึ้นมาโดยปลายสายที่โทรเข้ามานั้นก็คือชัยนั่นเองทันทีที่โอมรับสายชัยก็ได้ด่าทอด้วยคำหยาบคายว่ากูโทรไปหลายครั้งแล้วทำไมไม่ยอมรับสายโอมได้แต่บอกว่าเขานั้นมีธุระชัยจึงได้บอกกับโอมถึงเรื่องเบลที่ฆ่าตัวตายโอมได้ยินอย่างนั้นก็เกิดรู้สึกตกใจและห่วงความรู้สึกของเพื่อนว่าเป็นอย่างไรเมื่อแฟนของเขาจากไปแบบนั้นทางชัยนั้นกลับไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่ดันห่วงว่าคลิปเบลที่เขาเป็นคนเอาลงจะหลุดหรือเปล่าโอมที่เพิ่งรู้ว่าชัยเอาคลิปของเบลลงก็ได้รู้สึกสงสัยกับการกระทำของชัยเลยถามชัยว่ามึงไม่ได้รักเบลเหรอวะชัยที่ได้ยินอย่างนั้นก็เหมือนจะยังไม่เข้าใจความรู้สึกลึกๆของตัวเองได้แต่ตอบกลับไปว่ากูไม่รู้ หลังจากที่วางสายชายจู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังขึ้นมาจึงตะโกนถามออกไปว่าเสียงใครแต่แล้วก็กลับไม่มีเสียงตอบกลับมาเขาจึงเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆจนพบกับผ้าก๊อซที่มีเลือดติดหล่นอยู่นั่นทำให้เขาเกิดนึกถึงเบลขึ้นมาในทันทีตัดมาที่โอมหลังจากที่วางสายเขาก็ได้เดินมาหาดาวที่กำลังนั่งเอาหลอดจิ้มเค้กให้เป็นรูอยู่โอมเห็นแบบนั้นก็เกิดสงสัยจึงถามไปว่าทำไมทำอย่างนั้นดาวจึงตอบว่าเธอกำลังจะมีงานแสดงศิลปะโดยคอนเซปต์ของงานก็คือรูต่างๆหลังจากที่พูดจบดาวเธอก็ได้นั่งจ้องมองไปตามรอยเจาะต่างๆตามร่างกายของโอมจนโอมนั้นต้องถามกับเธอว่ามีอะไรแต่แล้วคำตอบที่ได้จากดาวเธอนั้นกลับทำให้โอมตกใจเล็กน้อยเมื่อเธอถามว่า หลอดนี้จะแหย่เข้าไปในรูที่โอมเจาะได้หรือเปล่าโอมที่กำลังอึ้งอยู่ดาวเธอเลยหัวเราะขึ้นมาทันทีพร้อมกับบอกว่าล้อเล่นนะ ในคืนนั้นระหว่างที่ชัยกำลังเข้าห้องน้ำในผับจู่ๆเขาก็เกิดได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ในห้องข้างๆเมื่อลองฟังดูถึงได้รู้ว่ามีคนกำลังแอบมีอะไรกันชัยที่เห็นอย่างนั้นจึงรีบเข้าห้องน้ำข้างๆและแอบถ่ายคลิปโดยที่ไม่ให้ห้องข้างๆรู้ตัวทันทีหลังจากที่ห้องข้างๆนั้นออกมาแล้วชัยเขาก็ได้ออกตามหลังมาเหมือนกันจนทำให้ได้รู้ว่าผู้หญิงที่เพิ่งออกมานั้นเธอก็คือพิงค์นั่นเองถ้าใครไม่รู้ว่าพิงค์คือใครพิงค์ก็คือคนที่อยู่ใน อี พี ที่ หนึ่งถึงสาม นั่นเองที่มีชื่อตอนว่าเชื้อหลอนออนไลน์ไปหาดูกันนะครับตัดมาที่ไหมเธอในขณะที่กำลังขับรถอยู่นั้นจู่ๆก็มีสายเรียกเข้าจากสายที่ไม่รู้จักโทรเข้ามาเมื่อเธอรับสายปลายสายก็ได้พูดขึ้นมาว่ากำลังขับรถอยู่ล่ะครับไหมที่ตกใจว่าปลายสายนั้นรู้ได้ยังไงจึงพยายามมองหาแต่ปลายสายก็พูดดักขึ้นมาก่อนว่าคุณไม่ต้องพยายามมองหาผมหรอกครับแค่ผมเห็นคุณก็พอแล้วพร้อมกับส่งคลิปที่ชายคนหนึ่งได้มีอะไรกับเธอในขณะที่เธอนั้นเมาหลับไม่ได้สติอยู่ไหมที่เห็นอย่างนั้นก็เกิดรู้สึกตกใจและตะคอกปลายสายไปว่ามึงต้องการอะไรปลายสายก็ได้บอกความต้องการว่าอยากให้เธอนั้นมายังสถานที่ที่เขาส่งไปให้และถ้าไม่มาคลิปนี้จะหลุดแน่ๆไหมที่ไม่อยากให้คลิปของเธอหลุดก็ได้แต่ยอมทำตามไปอย่างฝืนใจเพราะไม่มีทางไหนเลยที่จะปฏิเสธได้เมื่อเธอมาถึงก็กลับพบว่าเป็นตึกร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลชุมชนโดยในตึกนั้นถูกติดกล้องไว้หมดแล้วโดยฝีมือนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากโอมกับชัยนั่นเองเมื่อไหมเดินเข้ามาด้านในเธอก็ได้เจอกับเก้าอี้ตัวหนึ่งที่บนเก้าอี้นั้นมีกล่องของขวัญสีดำริบบิ้นสีแดงวางไว้อยู่ไหมจึงเปิดกล่องออกดูแต่ทันทีที่เปิดกล่องออกนั้นเธอก็ต้องตัวสั่นทึมด้วยความโกรธเมื่อสิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นก็คือเครื่องช่วยตัวเองของผู้หญิงนั่นเองเธอที่เห็นอย่างนั้นจึงตะโกนออกมาว่าไอ้เชี่ยนี่มึงพากูมาทำเชี่ยอะไรวะทันทีที่พูดจบก็มีโทรศัพท์เข้ามาพร้อมกับปลายสายที่บอกกับไหมเธอว่าผมอยากให้คุณนั่งลงบนเก้าอี้พร้อมกับนำเจ้าเครื่องนี้ช่วยตัวเองถ้าไม่ยอมทำตามกลุ่มแชทในเฟซและโซเชียลมีเดียคงจะได้เห็นคลิปนั้นของคุณไหมที่ไม่สามารถหาทางหนีจากคำขู่ของปลายสายนี้ได้และไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้ตนนั้นไม่ต้องทำเรื่องบ้าๆแบบนี้จึงได้ร้องจนสะอึกสะอื้นพร้อมกับค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้และฝืนใจทำตามที่ชัยนั้นสั่งทันทีแม้ว่าเธอนั้นจะไม่อยากทำมันก็ตาม ย้อนกลับไปถึงความทรงจำของชัยในวัยเด็กที่เขานั้นได้แอบมองผ่านรูเข้าไปยังห้องของพ่อกับแม่และเขาก็ได้พบกับเรื่องที่ทำให้เป็นความทรงจำที่แสนเลวร้ายและเหมือนจะเป็นเรื่องที่ทำให้ชัยนั้นกลายเป็นคนแบบนี้อีกด้วยเมื่อสิ่งที่เขาเห็นคือร่างของชายหญิงคู่หนึ่งกำลังมีอะไรกันอยู่โดยฝ่ายหญิงนั้นก็คือแม่ของเขานั่นเองถึงเธอจะดูไม่ค่อยเต็มใจกับการกระทำนี้และฝ่ายชายที่เขาเห็นก็ได้ไม่ใช่พ่อของเขาแต่กลับเป็นชายคนหนึ่งที่เขานั้นคุ้นเคยอย่างดีโดยสาเหตุที่เป็นแบบนี้คือพ่อของชัยที่บังคับให้ทั้งคู่ทำเพราะจับได้ว่าทั้งคู่แอบเล่นชู้กันเองหลังจากที่ได้ไล่ชายชู้ออกจากห้องไปแล้วก็ได้มีเสียงลากหีบไม้ดังครืดครืดไปทั่วบ้านจนชายต้องแอบดูอีกรอบและเขาก็กลับพบว่าพ่อของเขานั้นบังคับให้แม่ลงไปในหีบที่ลากมาพร้อมกับปิดล็อกเพื่อไม่ให้เธอนั้นออกมาข้างนอกได้อีกเลย ตัดมาที่ชัยในตอนนี้เขาได้มายังงานแสดงศิลปะรูต่างๆของดาวเพราะเขานั้นเห็นโบชัวนี้วางอยู่ตอนที่ไปหาโอมที่ห้องในระหว่างที่กำลังเดินดูงานอยู่นั้นชัยก็ได้พบกับดาวอีกครั้งหลังจากที่ได้เจอกันตอนอยู่กับโอมครั้งแรกเขาก็ไม่ได้เจอเธออีกเลยชัยจึงเข้าไปทักทายเมื่อทั้งคู่คุยกันไปสักพักดาวก็ได้บอกกับชัยว่าธีมหลักของงานนี้เราเชื่อว่ารูมีอีกมิติหนึ่งที่บางทีมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างแต่บางรูนั้นอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นความตายก็ได้นะชัยเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะแสดงสีหน้ายังไงได้แต่หัวเราะฝืดๆและไม่ค่อยเข้าใจความคิดหรือความสนใจของดาวสักเท่าไหร่จากนั้นดาวก็ได้ยกกล้องขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปชัยทันทีที่ชัยเห็นนั้นก็ได้ถามว่าถ่ายอะไรขอดูรูปบ้างสิดาวที่ไม่ได้ตอบอะไรพร้อมกับยื่นมือออกมาและพูดว่าขอยืมโทรศัพท์หน่อยสิชัยเห็นอย่างนั้นจึงเกิดสงสัยว่าจะเอาไปทำอะไรแต่แล้วดาวก็กลับพูดต่ออีกว่าทำไมเหรอในนั้นมีคลิปโป๊เยอะเหรอชัยที่สะดุดกับคำพูดของดาวเล็กน้อยแต่แล้วก็ยิ้มออกมาพร้อมกับส่งโทรศัพท์ของเขาให้ทันทีจากนั้นดาวก็ได้แอดไลน์ของเธอให้กับชัยเพื่อที่เธอนั้นจะได้เอาไว้ส่งรูปที่ถ่ายให้กับชัยนั่นเอง ตัดมาที่งานปาร์ตี้ไหมเธอที่กำลังทำงานอยู่นั้นก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาจากเบอร์ที่ไม่รู้จักไหมที่เห็นอย่างนั้นก็กลับรู้ได้ทันทีว่าเป็นใครจึงรีบวิ่งออกมารับสายด้านนอกและตะโกนด้วยความโมโหว่าไอ้เชี่ยเลิกยุ่งกับกูสักทีและตัดสายทิ้งไปแต่แล้วอีกฝ่ายก็กลับไม่จบพร้อมกับส่งคลิปที่กำลังคุยกับน้องชายของเธอมาให้ดูไหมที่เห็นอย่างนั้นจึงโทรกลับไปและสั่งให้เลิกยุ่งกับน้องชายของเธอแถมยังขู่อีกว่าถ้ามึงทำอะไรน้องกูกูจะฆ่ามึงแต่อีกฝ่ายกลับหัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าผมไม่ได้จะทำอะไรน้องคุณครับแต่คุณนั่นแหละที่ต้องเป็นคนทำผมจะให้คุณวิดีโอคอลกับน้องคุณและช่วยตัวเองให้น้องคุณดูไหมเธอที่ได้ยินอย่างนั้นก็เกิดโมโหและบอกว่าแล้วถ้ากูไม่ทำมึงจะทำไมอีกฝ่ายที่ถือไพ่เหนือกว่าจึงตอบมาว่าถ้าอย่างนั้นเรื่องเล็กๆระหว่างเราก็คงเป็นความลับต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับ และเนื้อเรื่องต่อจากนี้เราจะไปต่อกันใน part ที่สองกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ